สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูนะคะอยู่กับฝนนันทนาสีมาที่ช่อง RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยสายมูของเราวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องราวของยันค่ะ ขึ้นชื่อว่ายันแล้วหลายคนที่เป็นคนไทยเนี่ยรู้จักกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะมีมาตั้งแต่สมัยแบบอดีตแล้วแต่ว่าปัจจุบันที่เราอยู่ในยุค 5G แล้วยันก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนยังให้มีความศรัทธามีความนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราคุ้นเคยคุ้นชินกันดีค่ะวันนี้นะคะฝนก็เลยจะพาคุณผู้ฟังมารู้จักกับยันศรัทธาที่นำมาซึ่งปาฏิหาริย์นะคะซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคะดาราฮอลลีวูดหลายท่านเองก็นิยมที่จะเดินทางมาสักกันที่ไทยนะคะอย่างดังๆเลยนะคะก็แองเจลิน่าโจลีนะคะที่มาสัก5แถวนะคะกับอาจารย์หนูซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังกันด้วยทั้งเรื่องยันแล้วก็เรื่องของแองเจลิน่าโจลีที่มาให้อาจารย์หนูนะคะสักยันกันด้วยนะคะสำหรับยันเนี่ยก็อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะยุคบวชพระฤาษีคาถาก็ส่วนใหญ่จะขึ้นด้วยโอมนะคะส่วนมากก็จะผูกโดยพระฤาษีต่อมาก็ผูกโดยพระคาถาพระครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้นะคะผูกเป็นผ้ายันขึ้นมาเพื่อให้เกิดความขลังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสายมูเตรูหรือไม่ก็ตามนะคะส่วนใหญ่แล้วก็ย่อมเคยเห็น ลายยันผ่านหูผ่านตากันบ้างนะคะไม่มากก็น้อยค่ะแต่ก็เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราคุ้นชินกันอยู่ในสังคมไทยค่ะบางก็มีการไปสักยันต์ตามร่างกายนะคะเพื่อให้มีความแข็งแกร่งคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะหรือว่าเพื่อเป็นเมตตามหาเสน่ห์วันนี้นะคะก็เลยจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับยันกันให้มากขึ้นค่ะว่ายันเนี่ยคืออะไรแล้วก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากไหนกันแล้วทำไมถึงอยู่ยั้งยืนยงมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันที่เป็นยุค 5G แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกนะคะว่ายันก็ยังเป็นการแพร่หลายไปทั่วโลกด้วยจนเหล่าเซเลบริตี้ทั้งไทยแล้วก็เทศนะคะต่างก็มีการบูชาวัตถุมงคลนี้หรืออย่างแองเจลิน่าโจลี่เองก็ยังมาสักยัน5แถวกับอาจารย์หนูที่ไทยเราเลยนะคะฉะนั้นยันมีดียังไงวันนี้เดินสายมูจะนำมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ยันเนี่ยจะหมายถึงรูปอักขระลวดลายต่างๆนะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวิชาที่มีมาคู่กับไทยเรามาตั้งแต่ครั้งบรรพกาลแล้ว โดยเพี้ยนมาจากคำว่ายันนะคะที่สะกดด้วยยอหญิงยอหญิงกลันค่ะในภาษาบาลีเนี่ยก็แปลว่าสิ่งที่มนุษย์พึงเส้นเสวยบูชาให้มีความสุขความเจริญแต่ว่าภาษาไทยเรานะคะเปลี่ยนมาเขียนคำว่ายันเนี่ยเป็นยอยักษ์ไม่หันอากาศนอหนูต่อเต่ากรันซึ่งหมายถึงรอยเส้นนะคะที่ขีดขวางไปมาสำหรับลงคาถานั่นเองยันก็มีมาตั้งแต่สมัยบรรพกาลแล้วนะคะก็อย่างที่บอกเอาไว้ในยุคบวชพระฤาษีคาถาก็จะขึ้นด้วยโอมนะคะส่วนมากก็จะผูกโดยพระฤาษีต่อมาก็ผูกโดยพระครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้นะคะผูกเป็นผ้ายันขึ้นมาเพื่อให้เกิดความขลังมากขึ้นโดยขณะที่ลากเส้นค่ะ จิตของผู้เขียนนะคะต้องมีสมาธิในการกำหนดยันด้วยเพื่อให้จิตของเราหยุดอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นกุศลค่ะเมื่อยามขมวดปมยันนะคะก็ต้องว่าคาถาจะเขียนอักขระสักตัวก็ต้องว่าคาถาเช่นกันว่าเสร็จแล้วก็ต้องรวมใจให้คาถานั้นบังเกิดขึ้นมาซึ่งคาถานะคะก็จะเป็นคำพูดที่เป็นมงคลดังนั้นคาถาทุกบทคาถาก็คือคำพูดที่เป็นมงคลนั่นเองซึ่งมีการรวบรวมยันไว้108นะคะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นยันที่อยู่ในสายมหาอุดยันแคล้วคลาดยันเมตตาสายโชคลาภแต่ก็แล้วแต่ละสำนักนะคะว่าจะเอาไปบรรจุไว้ที่ใดบ้างบางแห่งก็สักตัวเพื่อที่จะให้ยันเนี่ยติดอยู่กับตัวตลอดเวลาก็จะเป็น มงคลแล้วก็เป็นยันเมตตานะคะที่จะติดไปตลอดบางคนนะคะก็จะเขียนเป็นแผ่นตะกรุดให้ม้วนห้อยคอบ้างบางคนก็เอายันไปลงที่หลังเหรียญนะคะแล้วก็ใช้อำนาจจิตในการเสกก็จะเป็นการส่งพลังใจพลังทางเมตตาอารมณ์ดีนะคะจิตกระจ่างที่ไม่หมองหม่นหมองไปนะคะโดยบรรจุพลังใจอันบริสุทธิ์แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ในวัตถุมงคลเปรียบเสมือนดังยันนะคะคือภาชนะที่แล้วแต่เราจะบรรจุเข้าไปขึ้นอยู่กับพลังจิตที่ใส่เข้าไปด้วยและเมื่อยามใดก็ตามนะคะที่เราต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ร้ายๆนะคะหากเรามียันค่ะก็จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการต่อต้านแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งไม่ดีต่างๆมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะที่คนไทยเราเนี่ยยังคงมีความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างแล้วนะคะจะมีการสักยันต์เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลและป้องกันภัยอันตรายต่างๆจนมีความเชื่อแล้วก็ความศรัทธากันในเรื่องนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็ที่สำคัญนะคะโด่งดังออกไปยังต่างแดนด้วยเป็นเหตุให้แองเจลิน่าโจลีนะคะนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังต้องบินตรงมาเพื่อให้อาจารย์หนูกันภัยสักยันต์ให้ด้วยตัวเองค่ะเพราะว่าชื่นชอบในประวัติศาสตร์ไทยในการมาสักครั้งแรกนะคะแองเจลิน่าโจลีเนี่ย จึงขอสิ่งที่ดีที่สุดจากอาจารย์หนูค่ะ ซึ่งอาจารย์หนูเนี่ยก็มองว่ายัน5แถวเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นการนำเอาความดี แล้วก็วันเดือนปีเกิดมาถอด แล้วก็แปลงคำทั้งหมด5แถว ซึ่งก็มีความหมายแฝงเอาไว้ทั้งหมดทั้ง5แถวเลยนะคะ ด้วยแถวแรกเนี่ยก็จะเป็นการแก้ฮวงจุ้ย แถวที่2กันดวงตก แถวที่3กันวิชาอาคม แถวที่5โชคลาภความสำเร็จค่ะ แล้วก็แถวที่6นะคะก็จะเป็นเมตตามหาเสน่ห์ค่ะ ซึ่งหลังจากสักครั้งแรกไปแล้วนะคะ ก็มีการมาสักกับอาจารย์หนูอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาเลยนะคะสำหรับแองเจลิน่าโจลีเป็นทั้งหมดกว่า4ครั้งด้วยกัน ส่วนในครั้งที่2ค่ะ อาจารย์หนูเนี่ยเขาเลือกสักเสือเบงกอลให้นะคะ เพราะว่าแองเจลิน่าโจลีเดินทางบ่อย แล้วก็ต้องช่วยเหลือผู้คนมากมาย ก็เลยอยากจะสักเสือเบงกอลเอาไว้ให้เป็นการปกป้องอันตรายค่ะ ส่วนครั้งที่3เป็นการสักน้ำมันเมตตาจิ้งจอก9คู่ค่ะ แล้วก็ครั้งที่4เนี่ยมีการนำเครื่องบินส่วนตัวมารับ ให้อาจารย์หนูไปสักให้ถึงกัมพูชาเลย โดยครั้งนี้ก็จะมีดาราฮอลลีวูดชื่อดังมากันหลายคนเลยนะคะ และแองเจลิน่าโจลีก็ต้องการให้การสักครั้งนี้ มีความหมายถึงครอบครัวที่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็เลยตัดสินใจสักวิหารพระศาสดา โภคทรัพย์ ยันธงชนะ เพื่อเป็นการเรียกเงินแล้วก็ให้ชนะทุกสิ่งนั่นเองค่ะ ส่วนคุณแบทพิตนะคะ ก็อาจารย์หนูเนี่ยเลือกสักน้ำมันให้ โดยเริ่มจากสีข้างเพื่อเป็นการหนุนดวงให้โชคดีนะคะ แล้วก็ลงยันหมึกด้วยคำว่ากระดูกเหล็กที่บริเวณขาเป็นแนวยาวนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการบาดเจ็บจากการที่เขาได้เล่นหนังแอคชั่นอยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะยันแต่ละยันเนี่ยผูกด้วยบทพุทธคุณ ธรรมคุณ แล้วก็สังฆคุณ ก็คือการเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะคะ มาผูกเป็นดวงยันให้เกิดเป็นพลังนะคะ เพื่อจะดึงดูดความมั่นคงให้กับชีวิต ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ อำนาจจิตของพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เป็นพลังที่เข้มแข็งมากค่ะ ขึ้นอยู่กับพลังจิตที่ใส่เข้าไปนะคะ กลายเป็นเสื้อเกราะอันแน่นหนานะคะ เป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาทำร้ายตัวผู้บูชาค่ะดังนั้นแล้วนะคะ เมื่อสายมูท่านใดที่รับเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆมาแล้ว ก็ต้องคิดดี ทำดี พูดดีนะคะ ต้องรักษาศีลห้าให้ดีด้วย ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดปด ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มเหล้า แล้วก็ไม่ด่าพ่อด่าแม่นะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วพุทธคุณก็จะเสื่อมลงนอกจากนี้ค่ะ การบูชาวัตถุมงคลนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการระลึกเตือนใจนะคะ ในอำนาจของพระพุทธคุณ เสริมสร้างกำลังใจให้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ ซึ่งนี่เองทั้งหมดนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่มานะคะว่าทำไม ยันนะคะยังคงไม่สูญหายไป ถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านจุดกำเนิดยันมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม ทุกวันนี้ยันก็ยังคงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพระพุทธศาสนาแล้วก็คนไทยของเราเองก็ยังคงอยู่เคียงคู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ต่อมาอย่างยาวนานทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับเดินสายมูแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ